ตอนที่ 86 เสร็จสิ้นการแข่งขัน เหมาฉางเทียนนิ่งอึ้งไปพร้อมกับรู้สึกเสียใจขึ้นมา เขาได้ป่าวประกาศไปว่าศิษย์สำนักคังเฉียงเป็นแค่ขยะเพื่อป้องกันไม่ให้อู่โม่เข้าร่วมกับตระกูลเซินถูแต่เขาไม่คิดเลยว่าสำนักคังเฉียงจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าตระกูลเซินถูแบบนี้ อันที่จริงแล้วจะตำหนิเขาแบบนี้ก็ไม่ถูกเท่าไหร่ยังไงซะก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจางหยูจะมีความแข็งแกร่งที่น่ากลัวเช่นนี้ หากเขารู้มาก่อนว่าจางหยูจะแข็งแกร่งแบบนี้แม้ว่าเขาจะมีความกล้ามากกว่านี้สัก10 เท่าแต่เขาก็คงไม่กล้าพูดเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับสำนักคังเฉียงออกไป แต่เจ้าคือเหมาฉางเทียน1 ใน 3อัจฉริยะของเมืองทะเลทรายเชียวนะแล้วเจ้าจะมาอยู่กับขยะอย่างพวกเราทำไมกันหลินหมิงพูดขึ้นมา ไปเข้าร่วมตระกูลเซินถูเธออัจฉริยะเช่นเจ้าตระกูลเซินถูคงยินดีต้อนรับ ตระกูลเซินถู ยินดีต้อนรับกับผีหน้าสิ แค่คำพูดที่เหมาฉางเทียนเพิ่งพูดออกไปเซินถูป้าก็อยากจะตีเขาให้ตายแล้วดังนั้นเซินถูป้าจะรับเขาเข้าตระกูลเซินถูได้ยังไง เหมาฉางเทียนเหลือบมองไปที่เซินถูป้า เมื่อเห็นสีหน้าดำทอมึนของอีกฝ่ายเขาก็ต้องตกใจขึ้นมาทันที ทุกคนข้าผิดไปแล้วข้ามีตาหามีแววไม่เหมาฉางเทียนยิ้มแห้งๆออกมาพยายามแก้ตัวกับหลินหมิงและคนอื่นๆพวกเจ้าต่างก็เป็นอัจฉริยะแม้แต่ข้าไม่อาจเทียบกับพวกเจ้าได้เลยวาจาไร้สาระก่อนหน้านี้พวกเจ้าอย่าไปใส่ใจเลย เมื่อได้ยินแบบนั้นดวงตาของเหมาฉางเฟิงก็กระตุกขึ้นมา จากนั้นก็เบือนหน้าหนีทำเหมือนไม่รู้จักเหมาฉางเทียน ส่วนหัวหน้าตระกูลเหมาเหมายี่ก็มองไปที่เหมาฉางเทียนด้วยท่าทีที่เหลือเชื่อเขาไม่คิดเลยว่าลูกของเขาจะเป็นคนเช่นนี้แถมยังทำให้ตระกูลเหยาต้องเสียหน้า พอได้แล้วเหมาฉางเทียน จางหยูมองไปที่เหมาฉางเทียนและพูดขึ้นมาเบาๆเจ้าไม่ผ่านเงื่อนไขการเป็นศิษย์สำนักคังเฉียง ดังนั้นกลับไปเสียเถิด เหมาฉางเทียนชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็เงยหน้าที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังมองไปยังจางหยูและพูดขึ้นด้วยดวงตาที่แดงก่ำทำไมกัน เขาตะโกนออกมาด้วยความโกรธทำไมพวกเจ้าทุกคนถึงเอาแต่สนใจอู่โม่ทำไมไม่มีใครสนใจข้าเลยพรสวรรค์ของข้าไม่ได้แย่ไปกว่าเขาหรืออาจจะดีกว่าเขาซะด้วยซ้ำแล้วทำไมถึงได้ปฏิบัติต่อข้าแตกต่างจากเขาเช่นนี้ เติ้งชิวฉานก็ไม่เห็นหัวข้าตระกูลเซินถูก็ไม่สนใจข้าตอนนี้แม้แต่สำนักคังเฉียงก็ไม่ใยดีข้าทำไมกันข้าแย่กว่าอู่โม่ตรงไหน ข้าไม่เห็นด้วยมันไม่ยุติธรรมมันไม่ยุติธรรม ตอนนั้นเหมาฉางเทียนดูคลั่งขึ้นมา ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าสิ้นหวังและความเจ็บปวดจนใกล้จะเป็นบ้าไปแล้ว ทำไมสิ่งที่ข้าต้องการอู่โม่ถึงได้มาครอบครองข้าเหมาฉางเทียนยังพยายามไม่พอหรือ ทำไมตระกูลเซินถูถึงได้ชักชวนอู่โม่อยู่ซ้ำๆแต่ข้าที่เสนอตัวกลับปฏิเสธ เพื่อจะเข้าร่วมสำนักคังเฉียงข้าได้โยนศักดิ์ศรีของข้าทิ้งและเอาอกเอาใจพวกขยะแต่ทำไมถึงยังปฏิเสธข้าอีก ทุกคนที่อยู่รอบๆต่างก็พากันนิ่งเงียบมีแค่เสียงตะโกนอันสั่นเครือของเหมาฉางเทียนที่ดังก้องไปทั่วทุ่งหญ้าอารมณ์โศกเศร้าเจ็บปวดแพร่กระจายไปทั่วอากาศ เหมาฉางเทียนคุกเข่าลงกับพื้นมือทั้งสองข้างยันที่พื้นเอาไว้ขณะที่ร่างกายสั่นเทาไม่หยุดช่างดูน่าสงสารและน่าเห็นใจยิ่งนัก ทุกคนต่างก็มองไปที่เหมาฉางเทียนอยู่นานแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมา เติ้งชิวฉานเม้มปากแน่นคิดจะอธิบายบางอย่างแต่สุดท้ายก็ถอนหายใจออกมาแล้วกลืนคำพูดของนางลงคอไป ฉางเทียน เหมายี่มองไปที่เหมาฉางเทียนด้วยสีหน้าอันซับซ้อนสีหน้าที่สิ้นหวังของลูกชายนั้นทำให้เขารู้สึกปวดใจ หลินหมิงและคนอื่นๆมองไปที่เหมาฉางเทียนด้วยท่าทีที่ไม่ต่างจากเดิม สายตาของพวกเขาไม่ได้มีความสงสารเลยแม้แต่น้อย คนน่าสงสารมักมีความเครียดแค้นอยู่ในใจแต่ที่เหมาฉางเทียนมีสภาพแบบนี้ก็เป็นเพราะตัวเขาเองทั้งนั้น เจ้าพูดจบหรือยัง จางหยูมองไปที่เหมาฉางเทียนอย่างใจเย็นราวกับว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อยตั้งแต่ต้นจนสีหน้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย หากเจ้าพูดจบแล้วงั้นข้าจะได้พูดบ้าง ทุกคนต่างก็ตั้งใจฟัง เหมาฉางเทียนเองก็มองไปที่จางหยู จางหยูพูดขึ้นมาอย่างช้าๆ ในเมื่อเจ้าถามงั้นข้าก็จะประกาศกฎเกณฑ์สำหรับการรับสมัครศิษย์สำนักคังเฉียงมีอยู่3อย่างที่สำนักคังเฉียงของข้าจะไม่รับ พวกคนนิสัยแย่ไม่รับ พวกที่ไม่มีตระกูลที่นี่ไม่รับ คนที่พรสวรรค์ธรรมดาไม่รับ